ดีขอชี้เป้าของถูกนะคะคุณผู้ชมพาไปเยือนร้านร้านหนึ่งค่ะเขาขายตะกร้าใบละห้าบาทเท่านั้นนะคะยังไม่พอจุดเด่นอยู่ที่เจ้าของร้านค่ะเขามีวิธีวัดใจลูกค้านะคะให้ลูกค้าเลือกหยิบเองจ่ายเงินเองทอนเงินเองไปเลยที่มาที่ไปของแนวคิดนี้คืออะไรตามไปดูกันค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมค่ะนี่คือตะกร้าพลาสติกหลากหลายสีสันถูกนำมาวางเรียงซ้อนต่อๆกันใต้ต้นไม้ริมถนนที่เห็นอยู่นี้หลายคนคงไม่เชื่อว่าเจ้าของจะใจดีนำออกมาวางขายเพียงใบละห้าบาทเท่านั้นนะคะโอ้โหคุณผู้ชมค่ะเชื่อถือได้เลยนะคะเพราะว่ามีป้ายริมถนนระบุไว้ชัดเจนเลยค่ะส่งผลให้คนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาต่างสะดุดตากับป้ายนี้อย่างแน่นอนและนอกจากป้ายตะกร้าห้าบาทแล้วเมื่อเข้ามาภายในร้านก็ทำเอาหลายคนสงสัยเพราะว่าเหลือบไปเห็นป้ายอีกป้ายหนึ่งค่ะถูกติดไว้ใต้ต้นไม้เขียนข้อความว่าเอาตังใส่ได้เลยแถมยังมีกระป๋องใส่เงินตั้งไว้ให้เสร็จสรรพด้วยนะคะโดยที่ไม่ต้องมีคนมานั่งเฝ้าหรือว่าคอยขายของซะด้วยเรียกได้ว่าร้านนี้เน้นกลยุทธ์การขายของแบบวัดใจลูกค้าสุดๆกันไปเลยเราไปเจอคุณสาลีจันทวงศ์อายุห้าสิบสองปีท่านนี้ก็เล่าถึงเหตุผลของการเปิดร้านวัดใจขายตะกร้าห้าบาทนะคะว่าที่บ้านเนี่ยทำอาชีพขายผลไม้ส่งผลให้มีตะกร้าที่ใส่ผลไม้จากต่างประเทศจำนวนมากเลยไม่รู้จะเอาไปทำอะไรจะทิ้งก็จะกลายเป็นขยะสร้างปัญหาให้สิ่งแวดล้อมก็เลยเกิดแนวคิด
แฟนแฟนทำงานบางทีก็เข้าเที่ยง
เอาแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวเอามาวางขายริมถนนนี่แหละขายในราคาถูกๆไปเลยเพราะว่าอย่างน้อยนะก็ยังถือว่าเป็นการแบ่งปันคิดว่าขายได้เท่าไหร่ก็นับว่าเป็นกำไรเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีต้นทุนอะไรส่วนเหตุผลนะคะที่ไม่มีคนเฝ้าร้านแถมให้ลูกค้าหยิบเองจ่ายเองทอนเงินเองแบบนี้คุณพี่สาลีนะคะก็บอกว่านี่เป็นกลยุทธ์วัดใจลูกค้าค่ะที่ต้องการวัดความซื่อสัตย์ของคนในสังคมและเชื่อว่าของเล็กๆน้อยๆแค่นี้คงไม่มีใครทิ้งศักดิ์ศรีมาโกงกินถ้าเราซื่อสัตย์กับคนอื่นคนอื่นก็น่าจะซื่อสัตย์กับเราด้วย ส่วนตะกร้าที่วางขายคุณผู้ชมค่ะก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยนะบางคนซื้อไปเก็บของทำชั้นวางรองเท้าบางคนเอาไปเพาะชำกล้าต้นไม้หรือแม้กระทั่งทำรังให้ไก่ยังได้เลยเห็นแบบนี้แล้วใครสนใจนะแวะไปอุดหนุนกันได้นะคะร้านนี้เขาเปิดขาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะพิกัดร้านอยู่ริมถนนเลียบแม่น้ำเจ้าพระยาอำเภอเมืองชัยนาทจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ